วันนี้จะมาแชร์ที่เที่ยวและวิธีเดินทางไปเกาะรัตนโกสินทร์อีกหนึ่งวิธีที่บางคนอาจจะยังไม่รู้กัน ซึ่งเหมาะกับคนที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อน หรือสายสุขุมวิท เริ่มแรกให้เรานั่งรถไฟฟ้าสายสุขุมวิทไปลงสถานีราชเทวีก่อน จากนั้นให้ออกทางออกหมายเลขหนึ่งทางเดียวกับโรงแรมเอเชีย แล้วเดินตรงไปที่สะพานหัวช้าง ซึ่งเป็นสะพานสำหรับข้ามคลองแสนแสบ พอถึงสะพานหัวช้างก็ให้เราเดินข้ามสะพานไปอีกฝั่ง จากนั้นเดินลงไปบริเวณใต้สะพานจะเจอกับท่าเรือสะพานหัวช้าง ให้เราขึ้นเรือโดยสารคลองแสนแสบตรงนั้น ไปลงท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศโดยค่าโดยสารจากท่าเรือสะพานหัวช้าง ไปท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศแค่ สิบ บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่าต้องขึ้นเรือลำไหน ก็สอบถามเจ้าหน้าที่ตรงท่าเรือได้ ซึ่งบริเวณท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศก็มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราเดินชมหลายที่ เช่น ป้อมมหาการหนึ่งในสองป้อมปราการที่ใช้รักษาพระนครในอดีต และยังหลงเหลือมาจนถึงทุกวันนี้ ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ลานกลางแจ้งและสวนดอกไม้ ให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆ วัดราชนัดดาราม และโลหะปราสาทหนึ่งเดียวของโลกที่ยังหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน วัดสะเกตและภูเขาทอง ที่เราสามารถชมวิวมุมสูงของเขตพระนครเก่าแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้อย่างชัดเจน และนิทรรศน์รัตนโกสินทร์พิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงนิทรรศการความเป็นมาของกรุงรัตนโกสินทร์ให้เราได้ชมกัน นอกจากนี้ถ้าเราเดินขึ้นไปอีกนิดก็จะเจอกับอีกแลนด์มาร์คคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และวัดสุทัศน์เทพวรารามกับเสาชิงช้า ซึ่งเป็นอีกสถานที่ที่ไม่ควรพลาดไปเยี่ยมชม ใครเคยไปเกาะรัตนโกสินทร์มาแล้ว ไปยังไงไปชมอะไรมาบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะ